สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบแปดนะคะ มิมี่ ชาคิยา สีหากุลค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขยี่สิบสองเซเว่นจันยพรปาหลาค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบห้าเปกันวณิชพรกิติยศค่ะ
สวัสดีค่ะหมายเลขสิบแพนนีทินิดาดาลาค่ะ
อ่ะพูดถึงความรู้สึกรอบวันนี้หน่อยเราได้ใส่ชุดเจ้าสาวกันแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องไกลตัวของเราจริงๆค่ะ เรื่องการเป็นเจ้าสาว แต่ว่าทางนี้ทางนั้นค่ะ ก็คือต้องขอบคุณทางทีมทิฟฟานี่นะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้พวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ สาวงามค่ะ ในการเอ่อทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้เดินแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะเอ่อชุดเจ้าสาวค่ะ ที่ทั้งสามแบรนด์เลย
เอ่อแบบรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็อยากเป็นเจ้าสาวจริงๆแล้ว เพราะแบบมันสวยมากค่ะ พร้อมแล้วรอให้คนมาขอ
โอ้มาก ไม่
อันนี้มีคนขอหรือยังคะ
น่าจะมีก่อนนะคะ
อ๋อ <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
ที่ รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่ายุคสมัยนี้มีการสมรสเท่าเทียมแล้ว และวันนี้มิสทิฟฟานี่ได้แสดงให้ทุกๆคนได้เห็นว่าการสมรสเท่าเทียมมันสามารถเข้าถึงได้ทุกคน ซึ่งไม่ใช่แค่เพศที่สามแต่มันหมายถึงทุกๆเพศเลยค่ะ บนโลกใบนี้ค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าชุดเจ้าสาวคือชุดที่ใฝ่ฝันเนาะเราอยากใส่กันทุกคนแหละวันถึงรอบนี้ก็เหมือนสานฝันพวกเราแต่จริงๆก็คืออนาคตก็ยังหวังนะคะว่าจะมีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะมีไหม
อ่า
<laughs> ตอนนี้ได้ใส่แล้วค่ะ
อ่ะพูดถึงชุดไทยเมื่อวานหน่อยทุกคนมีการเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้าง
เมื่อวานนะคะ มิมิก็ได้ที่สองกลับมา จะบอกว่าเตรียมตัวหนักมาก เพราะว่าทั้งเรื่องผ้า เราจะทำยังไงให้แบบมันสื่อถึงทั้งแบบ identity ของตัวเอง แล้วก็แบบถิ่นกำเนิดของตัวเองด้วย ดังนั้นก็เป็นอะไรที่มัน challenge มาก แต่ว่าก็คือผ่านมาได้ แล้วก็ คือคือเราเพื่อนๆทุกคนอ่ะ ถือได้ว่าแบบเตรียมตัวกันมาดีมากๆค่ะ
ค่ะส่วนแพนนะคะก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำตาม plan ตามแผนของตัวเองในเรื่องของชุดชุดชุดรอบเมื่อวานชุดไทยนะคะแพนก็นำเสนอความเป็นใต้ของแพนเนาะชุดสีสันน่าจะสะดุดตาคนหลายๆคนเลยแล้วก็ก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะชุดมโนราอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผ้าไทยแต่จริงมันก็คือเสื้อผ้าของมโนรามันก็เปรียบเสมือนผ้าที่แพนเนี่ยสวมใส่มันก็คือผ้าไทยเหมือนกันมีลวดลายมีชื่อลวดลายให้ลูกค้าเอ้ยให้ทุกท่านได้รู้จักด้วยถ้าไปศึกษาลึกๆดูดีๆก็คือเป็นผ้าที่ร้อยด้วยลูกปัดที่สวยงามเหมือนกันนะคะ
ค่ะสำหรับเปนะคะก็คือ represent การการเป็นวีรสตรีแห่งโคราชนะคะ ก็คือคุณท้าวสุรนารีคุณย่าโมนะคะ ก็คือได้เป็นคือท้าวสุรนารีเนี่ยก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของหญิงแกร่งหญิงที่สู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ เหมือนเราก็คล้ายๆเราเนาะเราเป็นหมอเราก็ต้องสู้เพื่อผู้ป่วยค่ะเอ่อหาวิธีการรักษาที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ แล้วก็โครงการของเปเนี่ยก็คือทำเพื่อเด็กพิเศษนะคะ ที่เกี่ยวกับการสุขภาพช่องปากอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันตรงกับบริบทที่เราจะสื่อสารค่ะ
สำหรับของเซเว่นนะคะ เป็นผ้าลายแก้วมุกดาหารค่ะ เป็นผ้าประจำจังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ แต่ที่จริงต้องบอกว่ารู้สึกภูมิใจกับทุกๆคนทั้ง ยี่สิบสี่ สาวงามนะคะ ที่ได้ใส่ชุดผ้าไทยในเมื่อวานนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าผ้าไทยในสมัยนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกคนจริงๆ และทุกคนสามารถจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆอะไรแบบนี้รู้สึกดีใจ ซึ่งไม่ใช่แค่คนไทยที่สามารถจับต้องได้ แต่รวมถึงต่างชาติ เมื่อวานพวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คนก็แสดงได้แสดงให้กับทุกคนได้เห็นแล้วว่าชุดไทยสามารถเข้ากับได้ทุกยุคค่ะ
สุดท้ายเราแต่งชุดไทยมาแล้วชุดเจ้าสาวมาแล้ว เตรียมพร้อมอย่างไรกับชุดว่ายน้ำบ้างดี จะสับจะอะไรกันขนาดไหนขายของไปเร็ว
อืม
เอ่อสำหรับเว้นนะคะ ก็ฟิตหุ่นออกกำลังกาย แล้วก็เตรียมความสับความเลิศเลยค่ะ
อืมให้เราติดตาม
อ่าของมิมี่นะคะก็คือตอนนี้ก็คือพยายามปรับอ่าการเดินให้มันพอดีกับตัวเอง แล้วก็ไปพยายามปรับ inner ให้มันดูแบบทรงพลังมากขึ้น คิดว่ายังไงอ่ะก็ไม่แพ้คนอื่นแน่นอนค่ะ
เลิศ
ส่วนของแพนก็เหมือนกันค่ะ ปรับการเดินเนาะยังไงก็ต้องเดินให้สับ เพราะว่ารอบชุดว่ายน้ำถ้าไม่สับก็คืออาจจะไม่ติดตาทุกคนเนาะแล้วก็เรื่องหุ่นเนี่ย แน่นอนว่าเป็น personal trainer อย่างเราแน่นอนรอดูได้เลยว่ากล้ามเนื้อจะเป็นยังไง เสียขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ค่ะแน่นอนค่ะสำหรับเป็นก็คือเรื่องฟิตหุ่นค่ะเพราะว่าเรามั่นใจในหุ่นของเรามากอย่างรอบชุดไทยก็ใส่ตะเบงมานโชว์ซิกแพคกล้ามเนื้อแล้วเนาะก็รอดูเลยว่าเราจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างไรนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าสับแน่นอนเจอเลย
งานจัดขึ้นวันที่แล้วก็ที่ไหน
วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ที่โรงแรมมาริออตค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ